มีคนที่ฉันเชียร์หลายคนมากงอนลูก เมนรอฉัน สายตาฉันมองไปแต่ฮันบินนะไม่มองคนอื่นแล้วล่าสุด เอออีดอกหล่ออีดอกหล่ออีดอกหล่อ 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมา reaction กันนะครับ ซึ่งเป็นวงที่เขามีความว่าเอา member จากรายการ Boy Planet เนี่ยทำวง unit เพิ่มมาอีกหนึ่งวงโดย Jellyfish เฮ้ย คือมันแบบมันสานฝันฉันมากแก ประเด็นก็คือว่าในวงเนี้ย มีคนที่ฉันเชียร์หลายคนมาก พูดตรงๆเลยว่าหลายคนมากอยู่ในวงนี้ ก็คือเป็นวงที่เอาเด็กไม่ได้เดในรายการนะครับ มานั่นเองนะฮะ มี 7 คนด้วยกันเนาะคนนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่ามีใครบ้างเอาตรงๆเลยก็คือจำชื่อได้ไม่ทุกคนนะครับ ก็จะมีเป็นเคตะนะครับ มีฮันบิน จองฮยอนนะครับ แล้วก็มีน้องซึงออนนะฮะ น้องซึงออน แล้วก็น้องยุนซอนะครับ5และจองฮยอน แล้วก็อีกคนนึงคนสุดท้ายก็คือน้องจีฮู ซึ่งคนที่ฉันเชียร์เนี่ยก็คือจีฮูนะครับซึงออนนะครับ เคตะนะครับ แล้วก็มีน้องอีกคนนึงยุนซอนั่นเองเนาะ มีคนที่ฉันเชียร์4 คนอยู่ในวงนี้ ก็เลยว่ามา reaction น้องเลยละกันนะทุกคน ตอนแรกอาจจะบอกว่าฉันนะแอบไปดู MV น้องเข้ามาแล้ว แต่แบบว่าเฮ้ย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 อย่างเงี้ยมัน reaction อ่ะฉันก็เลยมาดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน เริ่มดูกันเลย Breaking News แค่ตาผมน้ำเงินเชียวลูก
It's crazy.
ฉันอยากให้อีกคนนึงมาด้วยอ่ะ
And nobody wanna come with the new thing.
เมนฉันเยอะมาก อู้ฮันบิน เลิก
Okay, what's this? 시선들은
อุ้ยเท่มาก เพลงเหมือนในนี่เลยอ่ะ Super Charger
무너진
เออ
그 위로 top 벌어 top 거길 노려 어서 시작도 안 했지.
จีฮู
Go on and on.
จีฮู ยุนซอลูก โอ้ น่ารัก เราเคยประทับใจในตัวเด็ก โอ้วิงการเดียมเลบิโอซาโอ้ น้องสงอนลูก เมนรอฉัน เออโหฮันบินหล่อมากอ่ะ คือแบบสายตาฉันมองไปแต่ฮันบินอ่ะไม่มองคนอื่นแล้วล่าสุด โอ้ยเพลงมันเท่อะ เขาเปิดเสียง หล่อมาก พนมมือ
Yeah,
ทุกคนได้ยินปะ
told you before.
เงอะ
I mean, what you expect?
เออ เออ เอาลูก ตบมันลูก อย่าไปเอามันลูก อุ้ยดนตรีมันดีอ่ะ ใส่หูฟังแล้วคือแบบดนตรีมันคือแบบถึง เพลงสนุกมากอ่ะบ้าไม่ได้นะ อีดอกหล่ออีดอกหล่ออีดอกหล่อ <laughs> โอ้ ตาย ทำไม เสื้อหนูเอวลอยขนาดนั้นน่ะลูก โห หล่ออ่ะหล่อทุกคนเลย ดีอ่ะดีเกินอ่ะ เกินคาดเวอร์อ่ะ
정신없이 shake it, 거침없이 play it. I'm alright. Yeah, play it. 정신없이 shake it, 거침없이 play it. I'm alright.
ลมเดือนอ่ะ เออ อุ้ยเคนตะเคนตะวะเคนตะมันแรปถึงอ่ะ โห อยากเต้นด้วยอ่ะ ฉันอยากเต้นด้วยอ่ะ ชาโบ เฮ้ยเธอเขาทำเพลงถึงเกินอ่ะเขาทำเพลงถึงเลยมีแต่คำว่าถึงเพลงถึงมากเพลงคือถึงคือถึงเลยคือถึง ประทับใจอ่ะคือนี่คือบอยแบนด์ที่จี้คือแบบบอยแบนด์ตะโกนอ่ะตะโกนแบบบอยแบนด์อย่างเงี้ยทุกคนคือเขาทำเพลงดีมากนะฉันรู้สึกเขาทำเพลงดีมากคือด้วยความที่มันเป็นสไตล์ที่เราแบบว่าเฮ้ยเออบอยแบนด์ในภาพจำบอยแบนด์ของเรามันแบบภาพจำบอยแบนด์ของเรามันแบบเอออย่างเงี้ยมันคือเพลงแบบตึงตังมันคือเพลงแบบ EDM เพลงแบบตืดตืดเต้นมันเต้นจึ้งอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออพอเราได้ยินเพลงแบบนี้อีกมันก็ทำให้เรารู้สึกชอบเรารู้สึกแบบเฮ้ยนี่สิวะคือบอยแบนด์อ่ะ นี่สิว่ามันต้องเต้นอย่างนี้มันต้องจึ้งอย่างนี้มันต้องยั่วยั่วบดบดแล้วคือพูดตรงๆเลยนะ member ในวงเนี้ยมันครบจริงอ่ะมันครบแบบมันเหมือน all rounder อยู่ในนี้อ่ะทุกคน เพราะว่าน้องเคตะก็คือแรปได้ร้องได้เต้นได้เต้นดีด้วย แล้วเคตะคือโชว์ skill การแรปได้อย่างจึ้งจึ้งเวอร์ แล้วก็น้องอีกคนนึงก็คือน้องจีฮูใช่ไหมที่แรปด้วยเหมือนกัน ซึ่งเอาตรงก็ในรายการไม่ได้เห็นว่าน้องโชว์ performance ได้แบบบ่อยขนาดนั้น เพราะว่าน้องก็หลุดไปเร็วเนาะพอมาอยู่ในวงเนี้ยได้เห็น part แรปของน้องจีฮูก็รู้สึกว่าจีฮูแรปเก่งมากแรปเก่งแบบแรปแบบตบอะแรปแบบปากปากปากอย่างเงี้ยทุกคนเออคือมันดีเกินเนาะน้องฮันบินก็คือว่าพูดตรงๆเลยดึงสายตาได้ดีมากเหมาะมากที่จะแบบมาเป็น center ให้กับตอนท่อนฮุกเนี้ยเพราะว่าท่อนฮุกมันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบว่ากล้องมัน pan ไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วน้องฮันบินมันก็จะหายไปจากเฟรมอะซึ่งแบบว่าน้องฮันบินอย่าเพิ่งหายไปอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งมันดึงสายตามากจริง แล้วก็ตัวตึงจองฮยอนจองฮยอนนี่ก็คือแบบอ่ะให้ทุกคนพูดกันเองว่าน้องจองฮยอนคือไงคือดีคือมาตบตีแย่งตำแหน่ง center กันในเพลงนี้เลยกับน้องฮันบินอย่างนี้เลย แล้วก็ high note พลาดไม่ได้เลยที่จะมี high note คือแบบ part ของน้องอาจจะไม่ได้จึงตังแต่น้องมาช่วยให้เพลงมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับน้องซึงออนเนอะเพราะว่าเพลงมันมีความแบบเออมันจะดูมีความแบบเป็นแรปเปอร์นิดนึง แต่พอมีน้องซึงออนมา stop มามีท่อนร้อง มี part ร้อง มี part high note เพลงมันครบรสเลยอะเพลงมันสมบูรณ์แบบเลยทุกคน น้องอึนซอก็เช่นเดียวกันน้องน่ารักมาก แล้วก็ตอนท่อนของน้องก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย เป็นอารมณ์เขาเรียกอะไรนะร้องนำป้าใช่ร้องนำ feel ว่าก่อนที่จะส่งต่อไม้ต่อให้น้องซึงออนก็คือทำได้ค่อนข้างดี แล้วเรารู้สึกว่า part ของน้องน่ารักมาก น้องทำ part ของตัวเองได้ดีมากนะครับ ประทับใจอ่ะ ฉันชอบมากเลยอ่ะ ฉันแบบขอบคุณ Jellyfish มาก ๆ ที่แบบทำเพลงได้ออกมาอย่างดีอย่างถูกต้องเคมีของบอยแบนด์ที่ฉันรู้จัก เออ นะ ให้กลิ่นเหมือน Supercharger นิดนึงเนาะทุกคนแอบชอบมาก ๆ เลยอ่ะ เออ EVNNE นะ ชื่อวงว่า EVNNE คนแล้วก็อยากดู stage ของน้อง ๆ ด้วยอะฝากน้อง ๆ กันด้วยนะ คือเป็นวงที่แบบมี main เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วมั้งในวงเดียวอ่ะ เพราะว่าเราเชียร์ถึง 4 คนด้วยกันอ่ะ อยู่ในนี้อ่ะ แล้วก็มันน่าจะเป็น เรียกว่าอะไรนะ unit ที่ไม่ได้อยู่นานอ่ะเนาะ ก็อยากจะเก็บความทรงจำของน้องไว้ค่อนข้างนาน เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้องก็ต้องแบบแยกย้ายออกจากกันไปทำงานของค่ายตัวเองอ่ะเนอะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ กับการ reaction วงน้องใหม่นะครับ วงที่มีชื่อว่า Evnne นะฮะ Even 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 นะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Trouble ของค่าย Jellyfish เป็นเด็กที่มาจากรายการ Boy Planet นะครับทุกคนซึ่งประทับใจมากจริงๆ ชอบมากนะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ Reaction หน้า แล้วก็อย่าลืมดูวิดีโออื่นของเรากันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
무너진 world Here we go up 그 위로 top 벌어 top 거길 노려 어서 시작도 안 했지 Tick tick boom 난 시간이 없지.
Go on and on. 거치게 좀 더 발을 굴려 점점 뒤로 시작을 알려 지금부터 don't let you down. Yeah, 다들 전혀.